เราจะเอาอะไร
จะฟังเพลงอ่ะ
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอ่ะ
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง ABC
ABC เหรอ
ใช่
ร้องเป็นเหรอ
ร้องเป็น
เปียโนเนี่ยนะ
หืม
เอาเปียโนเนี่ยเหรอ เอาเหรอ
แม่ใจดีมากเลย
ขนมไม่เอาแล้วเหรอ
ขนมไม่เอา
ฮะเอาขนมไหม
ไม่ใจดีไม่เอา
เอานี้อันเดียวเหรอ ซื้อเหรอ แม่ทำไมนะ แม่ทำไม
หืม
แม่ทำไม
แม่ใจดีมากเลย
อืม จริงเหรอ
จริง
แม่ให้ซื้อเหรอ
แม่ให้ซื้อ แม่ใจดีแม่ใจดี แม่ใจดีมากเลย
ทำไมเหรอ
แม่ใจดี
ใจดียังไงอ่ะ
ฮะ
ใจดียังไง
ฮะ
แม่ใจดียังไง ซื้อของเล่นให้เหรอ เป็นอ่ะ ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงไม่เองอ่ะ
ร้องเพลงเองสิ ถ้าลูกเล่นเป็น อืกดไวมาก